Hi สวัสดีค่ะ ใครกำลังปวดหลังอยู่บ้างนะคะอ่าปวดหลังแบบปวดเรื้อรังปวดแบบ โอ้ยปวดไม่ไหวแล้วนะคะ ปวดแบบ ฉันไม่อยากไปทำงานแล้วฉันไม่อยากจะทำอะไรทั้งนั้นเลย ฉันปวดหลัง โอเค วันนี้นะคะ คุณอยู่กับดิฉันไตเติ้ลปิ่นปินัทสวรรณวชัยนะคะ ทาง Channel ไตเติ้ล Universe เนาะจักรวาลแห่งความเป็นไปได้ทุกสิ่งอย่างนะคะ สอนทุกอย่างนะคะ ในชีวิตที่รู้มาเนาะมีประสบการณ์ตรงมานะคะ ด้วยความที่ว่าเราเนาะเป็นคนที่อะไรคะไปเรียนนวดที่วัดโพเนาะจบเออเขาเรียกอะไรคะเป็นแบบเอ่อ foundation course นะคะหนึ่งตัว แล้วก็ advanced อีกหนึ่งตัวนะคะ ก็เรียน สอง ตัวแล้วก็เรียนเอ่อนวดเท้า aroma therapy แล้วก็เรียนเอ่อเขาเรียกอะไรคะ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอะไรคะ <laughs> ประคบโอเคนะคะ เราเรียนนะคะเอ่อนวดคือจะบอกว่า เราก็ได้รู้เขาเรียกอะไรลูกเป็นแบบเอ่อสรีระเขาเรียกเป็นอะไรคะเป็น physiology หรอ เป็นแบบเอ่อร่างกายของเราคือ anatomy มันจะมากเกินไป แล้วถ้าเกิดว่าต้องเรียน anatomy เออดิฉันอาจจะผ่านได้ ผ่านคือแบบไม่เรียนนะคะ โอเค วันนี้เรามาคุยกันด้วยความที่ว่าปวดหลังใช่ปะวิธีการเดียวนะคะ ดิฉันเตรียมอุปกรณ์ไว้ให้แล้วนะคะ ดิฉันเตรียมอุปกรณ์แล้วนะคะที่เออเป็นเออเขาเรียกอะไรคะ รายการส่งเสริมการขายนะคะอ่าวันนี้ทุกคนสามารถเอ่อสั่งกับเราได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะอะไรคะให้เอ่อคุณน้าที่บ้านนะคะเอ่อส่งส่งให้ถึงเอ่อมือคุณผู้สั่งเลยนะคะอ่าเสื่อนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูเนาะคือแบบสามารถเก็บได้ง่ายเนาะน้ำหนักเบามากๆเลยนะคะ อยากให้ทุกคนดูเนาะความหนาของเขาแค่ประมาณหนึ่งเซนติเมตรเท่านั้นเอง ต้องบอกทุกคนก่อน story ทุกอย่างต้องมี story ถูกไหมเราต้องขายของแบบเป็น value อะโอเคปะเป็น value added added เป็นมันต้องเป็นแบบ add value ไม่ใช่แบบขายของแบบตัดกันราคา อันนั้นเป็นแบบ marketing แบบล้าหลัง <laughs> อันนี้มันต้องแบบยุคนี้มัน สองพันยี่สิบ ถูกป่ะมันต้องขายของกันแบบยังไงอ่ามี value มี story อ่ะ เราเล่าก่อน อันนั้นของเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวไม่ให้หนูดู ไม่ให้หนูดู <laughs> เก็บไว้ก่อนนะคะ คือ point ก็คือ วันนั้นนะคะ ครูทำ aromatherapy ครูอยากจะนอนหลับลึกนะคะ ช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดนะคะ แล้วก็ออกไปไหนไม่ได้ จริงๆ ครูเป็นคนที่ทำไมต้องใช้ครู <laughs> ปกติปกติเราจะสอนเด็กนะเนี่ย ขออภัยด้วยเอาเราแล้วกันนะ เราเรา เพราะเราคู่กัน โอเคว่า วันนี้เราเออฮะเอ่ออะไรคะ วันนั้นสิคะวันนั้นไม่ใช่วันนี้ วันนั้นเรานะคะเอ่อทำ aromatherapy นะคะ <laughs> ทำไมต้องออกสำเนียงตลกอย่างเงี้ยด้วย aromatherapy โอเค อย่างงี้ได้ปะ aromatherapy therapy โอเค ต้องอ่านว่า therapy เพราะว่าเป็น T H T T therapy โอเคป่ะสอนทุกอย่างอีกเออฮะ นะคะ วันนั้นใส่เออเป็น tea tree oil นะคะ tea tree oil tea ก็คือชา แล้วก็ tree ก็คือต้นไม้ แล้วก็ oil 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 ต้องแบบรวมแบบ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  oil oil โอเคปะเราใส่ tea tree oil from Australia นะคะ วันนั้นนะคะเราทำ aromatherapy นะคะ เยอะเกินไปคือใส่เยอะมาก ใส่ aroma เยอะมากทำให้แบบ คือแบบอยากจะนอนหลับฝันดีแบบอโรมามีความสุขไง จริงๆแล้วเปล่า มันเหม็น โอเคไหมคะ มันเหม็นแล้วมันนอนไม่ได้นะคะ วันนั้นเราต้องเราไม่สามารถที่จะนอนในห้อง ไม่สามารถที่จะนอนบนเตียงนะคะ ที่มีที่นอน mattress นะคะ สอนภาษาอังกฤษทุกอย่างเลย mattress นะคะ สูงหนาเป็นประมาณแบบหนึ่งฟุตนะคะหนึ่งไม้บรรทัดได้ คือไม่สามารถที่จะนอนที่นอนนุ่มๆได้นะคะ วันนั้นเราก็เลย <sighs> นะคะ ต้องออกมานอนที่ห้องรับแขก คุณ คุณผู้ชม ฉันต้องออกมานอนห้องรับแขก แล้วฉันเป็นคนไม่ชอบนอนโซฟา เพราะฉันเป็นคนที่เรียนนวดมา ดิฉันรู้ว่าการนอนโซฟาเป็นการนอนที่ไม่ดีที่สุดในโลก ยิ่งอะไรก็ตามยิ่งนุ่มนะ เป็นสิ่งที่ไม่ดีที่สุดในโลก จริงๆมันก็มีความรู้มานะ แต่ว่าก็ไม่เข้าใจว่าทำไมตัวเองชอบนอนที่นอนแบบ ก็นุ่ม ก็เจ็ดโซน <laughs> จริงๆมันตอแหล โอเคปะจริงๆไม่อยากจะพูดเลยว่าตอแหล ตอแหลมาก ที่นอนป้องกัน ที่นอนสุขภาพ ที่นอนป้องกันปวดหลัง ที่นอนอะไรคะ เออ ที่นอนสุขภาพ ชอบโฆษณาแบบอะไรแบบเนี้ย เจ็ดโซนนะฮะ เจ็ดโซน เจ็ดนิ้วอะไรเงี้ย ไม่จริง ไม่จริงคุณผู้ชมนะคะ สิ่งเดียวนะคะ ที่ดิฉันต้องไปนอนที่ห้องรับแขกนะคะ เอาจะเข้าไลฟ์แล้วนะ จะเข้าแล้วนะ จะเข้าแล้วนะ นาทีที่ห้านะคะ นาทีที่ห้าแชร์ก่อน <laughs> ถ้าอยู่กับเป็นรายการสดอ่ะเออแชร์ก่อน แชร์ก่อนคุณผู้ชมนะคะ แชร์ก่อน แชร์นะคะ ถ้าแชร์ไม่ได้ก็ไลค์นะคะ จะได้รู้ว่ามีคนมาดูเยอะขนาดไหนเนาะ คือแบบช่วยเหลือคน คือแบบเราต้องการจะบอกไงว่า เฮ้ยนี่มันแพงนะเว้ย เธอไปหาเข็มฉีดยา ไม่ใช่หาเข็มฉีดยา ไปหาฝังเข็ม ไปนู่นไปนี่ ไปหาหมอนวด บอกเลยจ่ายทั้งหมดอ่ะ จ่ายไปแล้วอ่ะ ประมาณ ห้าพัน ยูโร เอ้ย ไม่ใช่ยูโร ห้าพัน บาท อย่างต่ำนะ อยู่ต้องไปนวดแบบ โห กว่าจะนวดแบบ มันเป็นแล้วมันก็ต้องไปนวดอีก เข้าใจปะ ด้วยความที่ว่าเราก็เรียนนวดมา แล้วเราก็รู้ถึง physiology ของร่างกายที่ว่า จริงๆอ่ะ จริงๆนะ นี่อยากจะพูดจริงๆออกสื่อเลยนะ มนุษย์เราอ่ะขี้เกียจ หมอนวดเลยได้ตังค์ นี่พูดจริงนะ มนุษย์เราขี้เกียจ ขี้เกียจที่จะยืดเส้นยืดสายวันละสองชั่วโมง เออขี้เกียจเองนะคะ คุณคุณน่ะขี้เกียจเองก็เลยต้องมานวดแล้วต้องมาจ่ายตังค์ให้ดิฉันนะคะ อ่า อีกหน่อยที่ฉันไปเมืองไทยฉันก็จะเปิดสปาหรูหราอารมณ์แบบอะไรคะอ่าสจวตหนุ่มท่านหนึ่งที่เคยเป็นเอ่อสจวตที่เอ่อสวิสแอร์เนาะแล้วก็เปิดสปาที่หรูหรามากแถวสาทรเนาะคือแบบคนจีนมาแบบกรี๊ดเลยอะบอกได้เลยชื่อนี้ชื่อนี้แปลว่าแบบสวรรค์อ่าสวรรค์คำว่าสวรรค์ไม่ได้แบบมีแค่ heaven ไม่ได้มีแค่ paradise นะมีคำหนึ่งเออคือแบบมันแบบมันฟินมากเหมือนขึ้นสวรรค์สปานี้แหละค่ะนะคะอีกหน่อยฉันก็จะทำสปาแบบหรูหรานะคะอยู่แบบ เออริมแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเออดึงดูดนักท่องเที่ยวนะคะชั่วโมงละห้าพันบาทนะคะอะไรประมาณนี้เฮ้ยออกนอกเรื่องไปมากเกินไปแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้วันนี้ดิฉันต้องการจะให้ทุกคนได้เห็นสิ่งนี้ก่อนนะคะคือ เรานอนห้องรับแขก แล้วเราก็ไม่อยากนอนโซฟาเราก็จะต้องนอนพื้นพื้นเป็นพื้นไม้เนาะเป็นพื้นเอ่อ เอาเป็นว่าเราแนะนำทุกคนเลยว่าถ้าเกิดว่าเป็นพื้นปูนจริงๆก็ไม่ควรนอนนะเคยได้ยินไหมว่าพื้นปูนไม่ควรนอนเธอเคยได้ยินปะเคยได้ยินไหมว่าพื้นปูนไม่ควรนอนนอนได้แต่พื้นไม้หรือว่าพื้นลามิเนตหรือพื้นแบบ มาลามิเนตก็คือไม้อัดอะเนาะไม้ปลอมอะโอเคปะก็ก็ยังดีเราว่าก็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 แบบมันกันกันเอ่อคือแบบอย่าให้หลังเราโดนกับปูนโดยตรงอะมันไม่ค่อยดีเห็นเขาว่ากันนะโอเคแต่ว่าจริงเท็จแค่ไหนนี้เราต้องพิสูจน์นะคะใครมีความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ทางนี้เนาะได้โปรดคอมเมนต์ below นะคะฉันจะขอบพระคุณมากนะคะโอเคเอาเป็นว่าเราต้องนอนเสื่อโยคะทุกคนเออ โหกว่าจะเข้า <laughs> ผ่านไปเจ็ดนาทีกว่านะคะเราต้องนอนเสื่อโยคะค่ะคุณผู้ชมนะคะเราต้องนอนเสื่อโยคะแล้วยังไงเอ่ย ใช่ เราด้วยความที่ว่าเรากำลังจะบอกทุกคนว่ามัน back to basic ทุกคนเคยเออเป็นเขาเรียกอะไรคะบวชไม่ใช่สิเออบวชสามเณรหรือว่าบวชเนกขัมหรือว่าต้องเขาเรียกอะไรคะไปถือศีลที่วัดแล้วต้องเออถือศีลแปดหรือว่าถือศีลสิบไหมศีลสิบนั่นสามเณรเนาะศีลแปดนี่คือแบบเนกขัมมะบารมีทั่วไปเนาะเนกขัมมะเออใช่ก็คือแบบ เออก็ไม่ต้องโกนหัวก็แค่รักษาศีลแปดศีลแปดสิ่งที่ต้องเพิ่มมาก็คือแบบห้ามร้องเพลงใช่ไหมแล้วก็ห้ามอะไรนะคะ เออ เอ่อห้ามนอนที่นอนที่สูงใช่ไหมแล้วก็ห้ามเอ่อห้ามใส่เครื่องหอมเนาะถ้าจำไม่ผิดนะคะก็รู้สึกห้ามการเอ่อร่วมเพศเออแต่เรื่องนี้มันก็มันก็แน่อยู่แล้วเฮอไปวัดมันก็ไม่ได้นะคะก็อยากจะให้ทุกคน เอ่อยังไงคะ อยากจะให้ทุกคนรู้คือเราเราไม่รู้นะแต่เรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมีสัญญาณอะไรบอกเราว่าแบบเฮ้ยมันถึงเวลาแล้วอะมันถึงเวลาแล้วอะที่อยู่จะต้อง reset หลังตัวเองแล้วเราจะบอกทุกคนว่าการ reset หลังตัวเองคือถ้าทุกคนเอ่อขี้เกียจนะคะก็ไปให้เขานวดนะคะเอ่ออาทิตย์ละสองชั่วโมงนะคะถึงจะหายโอเคปะหรือชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่า ถ้าทุกคนอยากจะหายแบบถาวรนี่เป็นมาตั้งแต่สิงหาปีที่แล้วมาถึงกุมภาเนาะแล้วกุมภาจนถึงวันนี้ผ่านมาประมาณสี่เดือนน่ะดิฉันไม่ปวดหลังอีกเลยนะคะแต่ทุกคนต้องทนด้วยการที่ทุกคนต้องนอนนะวันละแปดชั่วโมงใช่ปะแปดชั่วโมงต้องนอนสามคืนประมาณสองหรือสามคืนเอาแล้วแต่แล้วแต่ศรัทธา <laughs> ต้องศรัทธาเลยเนาะเออนี่ค่ะให้ทุกคนนอนนะคะนะคะบนอันนี้นอนแค่นี้นะคะผืนนี้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะพร้อมส่งนะคะอ่าถ้าเกิดว่าไม่สั่งก็ไม่เป็นไรทุกคนก็นอนเสื่อของตัวเองก็ได้เสื่อนะคะเสื่อที่เป็นเสื่อแบบเสื่ออะไรคะเสื่อที่เขาเสื่อสารน่ะเสื่ออะไรก็ได้เอามานอนเถอะเอามาปูแล้วก็นอนเลยนะคะมันแต่มันก็จะบางหน่อยเนาะแต่ว่าอันนี้มันก็จะหนาขึ้นมานิดนึงหนึ่งเซนติเมตรโดยประมาณหาหนากว่านี้ก็ได้นะถ้าเกิดว่าใครสามารถนะคะแต่ว่าที่เราหายเราหายเพราะว่าอันนี้ที่มันหนึ่งเซนติเมตรทุกคนเราก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่า สั่งกับเราเลยค่ะ <laughs> เปล่า <laughs> สั่งที่ไหนก็ได้เออเนี่ยนะคือแบบ คือเราคิดว่าถ้าหนากว่านี้ เดี๋ยวตายฉันกำลังมอง <laughs> มีคนวิ่งออกกำลังกาย <laughs> นะคะ โอเคเข้าเรื่อง หายใจไม่ออกอีกแล้วเออนะเนี่ยนะคะเอ่อหนึ่งเซนติเมตรคือเราว่าถ้าหนากว่านี้หรือบางกว่านี้มันอาจจะทำให้มันไม่หายไงโอเคปะเราก็เลยคิดว่า หรือว่าเป็นบุญกุศลที่เราแบบเฮ้ยก่อนนอนสวดมนต์แล้วก็ตั้งจิตนะอธิษฐานแบบฉันปวดหลังแบบคืนนี้ฉันต้องนอนพื้นขอให้แบบแบบประมาณว่าแบบนอนแล้วแบบผ่านราบรื่นบอกตัวเองนะเออนอนแล้วแบบผ่านราบรื่นเถอะนะคืนเนี้ยที่ไหนได้ทุกคนพลิกตัวทั้งคืนพลิกซ้ายพลิกขวาพลิกหน้าพลิกหลังคือยกเว้นท่าเดียวคือแบบท่านอนคว่ำแบบเพราะมันเจ็บเกินก็ไม่สามารถจะนอนได้คือแบบเราต้องแบบเอ้ยยอมอ่ะเออยอมนอนแบบเอาหลังเลยนะนอนแบบนอนหงายอ่ะแล้วก็แบบดูลมหายใจตัวเองนะคะอาจจะเป็น <laughs> เออเสมือนนะคะมโนเอาว่าตัวเองอยู่วัดก็ได้นะคะไปแบบเออไปบวชนะคะเสมือนว่าอะไรคะตัวเองก็ได้อะไรคะ <laughs> นอนสมาธิอะไรแบบนั้นอ่ะโอเคปะดูพองยุบอะไรประมาณนั้นอ่ะนะคะแล้วก็ อะไรคะอ่านอนไปประมาณสามคืน สองสาม คืนเนาะคิดว่าสามคืนนะจริงๆเราลืมแล้วอะเราเราแบบตอนนั้นกำลังแบบยุ่งเครียดๆเรื่องโควิดอย่างเงี้ยออกไปไหนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะของกงของกินเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เลยแบบอืม ไม่ได้จำอะว่าแบบมันกี่คืนแต่รู้สึกว่ามันเป็นการนอนที่ทรมานมากๆแต่ว่าพอตื่นมาแล้วรู้สึกคือวันแรกนะเห็นผลตั้งแต่วันแรกเลยทุกคนครีมเคิร์มอะไรทั้งหลายที่เขาแบบอะไรคะครีมเคิร์มอย่างเช่นนะคะสมมุติสมมุตินะคะครีมเคิร์มเอออะไรทั้งหลายเนี่ยที่แบบว่าทาปุ๊บแล้วเห็นผลได้ชัดภายในหนึ่งวันอะไรอย่างเงี้ยจะบอกทุกคนว่าบางทีอันนั้นอะปลอม <laughs> ปลอม แต่ว่าอันเนี้ยจริง ไปลองเลยนะคะ ถ้าลองแล้วได้มาคอมเมนต์บอกกันด้วย จะได้แบบ เฮ้ย ถ้าไม่คอมเมนต์บอก ได้โปรดอัดคลิปแล้วบอกชาวบ้านนะคะ บอกผู้คนบอกประชาโลกให้เขาได้รู้ว่ามันมีวิธีการที่จะ cure back pain โอเคปะโอเคปะเราว่าอีกสักพักนะคะ เราก็จะอะไรคะอ่าทำเป็นภาษาอังกฤษบ้างเนาะให้แบบฝรั่งได้รู้ว่าแบบวิธีการแก้ back pain ทำยังไง เฮ้ย จะดีเหรอ เฮ้ย จะดีเหรอ เฮ้ย เสียลูกค้านะ เฮ้ย ไม่ได้อะเฮ้ย ไม่ได้ ให้เขามาสปาดีกว่านะคะ ให้เขามาสปามาเสียตังค์ให้คนไทยเราดีกว่า ดีปะดีปะให้เขาบินมาแล้วแบบมาสปานะคะ เออ ดีกว่าไหมดีกว่าไหมไม่ต้องไปบอกเขาดีไหมไม่ต้องไปบอกเขา ดีไหมคะ จริง ๆ บอกก็บอกเถอะ เพราะว่าอะไรรู้ปะ เราอะด้วยความที่ว่าเราอยู่เมืองนอกมานาน ถูกปะเรารู้จากนิสัยฝรั่งดีว่าฝรั่งอะ เขาไม่โอเคกับการนอนพื้นมากๆ เขารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มัน เออ คือคนมีตังค์ก็ไม่ทำกัน <laughs> ต้องพูดแบบนั้น เออ คนคนเยอรมันนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ อุ้ยแบบไม่ได้เลยนะ คือแบบบางทีคนสวิสที่เคยไปเที่ยวเมืองไทยหรือคน คือใครก็ตามที่เคยไปเที่ยวเมืองไทยแล้วไปนอนนวดแบบประมาณแบบเออริมทะเลแล้วนอนกับที่พื้นทะเลเลยอย่างเงี้ยนะ ก็อาจจะแบบ หรือนอนกับแคร่นะเขาเรียกว่าแคร่ภาษาไทยเรียกว่าแคร่ลูก ภาษาไทยวันละคำเออแคร่แคร่ก็คือแบบเออเป็นเออคล้ายๆตั่งเตียง แต่ว่าทำมาจากเออไม้ไผ่แล้วก็แบบไม่ได้สูงมาก แล้วแบบดูแบบ หนูลองไปเปิด <laughs> ราชบัณฑิตยสถานดีกว่าไหม <laughs> เอาผ่านเถอะนะคะ เอาเป็นว่ายังไงคะ จริง ๆ บอกฝรั่งก็ได้นะ เพราะว่าฝรั่งเขาไม่นอนหรอก เชื่อฉันปะเชื่อฉันปะจริงๆนะนะฉันขายคอร์สได้เลยนะอ้าย ไม่อยากจะคิดฉันขายคอร์สฉันขายคอร์ส แก้ปวดหลัง เฮ้ย แพง เฮ้ย แพงมาก แก้ปวดหลังคือแบบเป็นคอร์ส หายปวดหลังนะคะ คุณจะต้องอยู่กับเรานะคะหนึ่งวัน แล้วเราก็เออยังไงคะอ่าคุณไม่ต้องกลัวเพราะว่าดิฉันจะรับเฉพาะผู้ชายเท่านั้นนะคะ คุณผู้หญิงไม่ต้องกลัวนะคะ ดิฉันก็จะรับแขกเฉพาะผู้ชายเท่านั้น แล้วก็เออดิฉันก็จะไม่ทำอะไรแขกนะคะ แต่ว่าเออผู้ชายลูกค้านะคะเออคนไข้นะคะ ก็แล้วแต่เขานะคะดิฉันก็จะนอนข้างๆแล้วก็จะคอยเออเออเขาเรียกอะไรคะ supervision นะคะ ก็คือเราก็จะดูนะคะการนอนของเขาให้เขานอนในท่านี้เลยนะ เราจะจัดโรงแรมให้เลยนะคะเราจะเปิดโรงแรมห้าดาวให้เลยนะ อารมณ์แบบอะไรคะเออ อะไรอะ Mandarin Oriental อะไรอย่างเงี้ย คือแบบค่าคอร์สก็จะแพงหน่อยนะคะเออใครมาหนึ่งคืนก็ห้าหมื่นอะไรแบบนั้น โอเคว่านอนเออมาแก้ปวดหลังไง แก้ปวดหลังแบบแพง แก้ปวดหลังแบบ เฮ้ย แก้ปวดหลังแบบชิคชิคเฮ้ยทำไมเราฉลาดแบบเนี้ย เฮ้ย ที่มิวนิกในเมืองนะ มี มีจริง ๆ มีจริง ๆ มี Mandarin Oriental เฮ้ยดิฉันเปิดคอร์สเลยดีกว่า เปิดคอร์สแก้ปวดหลังเนาะรักษาอาการปวดหลัง ใครสนใจนะคะ ก็ไงคะดิฉันจะต้องไปพูดเป็นภาษาเยอรมันแล้ว เพราะว่าคนเยอรมันปวดหลังเก่งมากนะคะ ปวดหลังกันแบบเยอะมากนะคะ ดิฉันอ่าฮะคงได้โอกาสนะคะ ทำมาหากินนะคะ ที่สุจริตนะตอนนี้แล้วนะคะ ก็ จะบอกทุกคนว่าเอ่อใครก็ตามที่เป็นคนไทยแล้วฟังภาษาไทยออกจะบอกว่าท่าน มีความโชคดีมากค่ะ การบินไทยมีความยินดีที่จะอำนวยความสะดวกสบาย ด้วยความเต็มใจตลอดการเดินทางค่ะ เออดูสิคิดถึงบ้านขนาดไหนเนี่ยอยากบินไปหาเพื่อนแล้วเอ้ยจะเป็นบ้าแล้วอยู่เนี่ยเออเนี่ยนะคะ ให้ทุกคนดูนะ เราสามารถที่จะม้วนได้ด้วยนะคะ มีสีให้เลือกหลายสีนะคะ ปรึกษากับเราได้นะคะ ได้โปรดอะไรคะ ส่งเอ่อวันเดือนปีเกิดนะคะ มาให้เราแค่วันเดือนปีเกิดพอนะ เพราะว่าเราก็จะดูนะคะเอ่อว่าแบบเออคุณมีมีอะไรคะตามตามธาตุเนาะคุณมีธาตุไหน คุณมีธาตุไหนแล้วคุณจะเหมาะจะใช้กับสีไหนนะคะเอ่อวัสดุแบบไหนเนาะเราก็จะได้นะคะเอ่อเลือกที่ถูกต้องตาม สิบสอง นักกษัตริย์เนาะแล้วก็ส่งไปให้คุณนะคะ ถึงที่บ้านตามดวงเกิด โอเคปะโอเคปะนี่เป็นการแบบยังไงคะ ขายของที่เวอร์มากเลยอ่ะ เวอร์มากนะคะ วันนี้เราก็จะม้วนลงได้ประมาณเท่านี้เนาะ ม้วนได้ประมาณเท่านี้ ใครเป็นคนแบบที่เกิดปีฉลูบ้างนะคะ ไหนบอกหน่อยสิคะ ใครเกิดปีฉลูบ้าง ขออนุญาตนะคะ อุ้ยเสื้อผ้านะคะ อุ้ยอุ้ย นะคะอ่าใครเกิดปีฉลูบ้าง ใครเกิดปีฉลูบ้าง ปีฉลูนี่เป็นธาตุดินใช่ปะอ่าอันนี้ก็จะเหมาะกับทุกคนนะคะ เหมาะกับทุกท่านนะคะ เหมาะเหมาะกับท่านนะคะ สีแดงนะคะอ่าหรือว่าจะใช้เป็นแบบสีเทาสีขาวเนาะ ก็จะเป็นสีที่แบบคลาสสิกนะคะ มีมีเอ่อสต็อกอยู่แล้วนะคะ ก็สนใจก็ทักมาได้เนาะ อันนี้แบบ ไม่เคยคิดเลยว่าจะขายของ อันเนี้ยแบบสิบเก้านาทีอะเฮ้ยนี่นานมากเลยนะ เป็นแบบสิบกว่านาทีเลยเหรอ นี่ตั้งใจตอนแรกจะพูดแค่สองนาทีเท่านั้นนะ นี่ขายของนานขนาดนี้เลยเหรอ โอเคนะคะ ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ ก็ ไงคะ ดูแลสุขภาพตัวเองเนาะ แล้วก็ถ้าปวดหลังก็ลองทำตามที่เราบอกดูนะคะ สิบเจ็ด นาที โห ถ้าดูถึงแบบ สิบเจ็ด นาทีนี้เราแบบ อื้อหือ ขอบคุณจริงๆเลยอะ ยอม เขา <laughs> เรียกอะไรภาษาวัยรุ่น ยอมใจใช่ไหม เออ ก็วันนี้นะคะ ก็ไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ให้เราเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจเป็นยังไงคะ ให้กับคนที่เขาปวดหลังไง เออ ให้เขาได้มารู้ว่าแบบ เฮ้ย ปวดหลังทำไง นอกจากนี้ยังได้เรียนภาษาเยอะแยะไปหมดเลย ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาเยอรมัน ได้เรียนทุกอย่าง ดูสิ ทุกคนมา channel เดียวได้ทุกอย่างนะคะ one stop service มากๆ โอเคปะ ก็พอแล้วดีกว่านะคะ ก็ thank you all very much and we'll get in touch stay healthy แล้วก็ stay อะไรคะเอ่อ stay healthy นะคะ โอเค บ๊ายบาย.